วัดพระธาตุหนองบัว หรือวัดหนองบัว เป็นวัดราษฎร์นิกายธรรมยุต ตั้งอยู่บนถนนธรรมวิถี ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามประวัติเล่าว่า นายฟอง สิทธิธรรม อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นชาวอุบลราชธานี ได้มอบที่ดิน ห้าสิบ ไร่ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในการสร้างวัดเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ไฮไลท์ของวัดพระธาตุหนองบัวนี้ คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ หรือที่ชาวอุบลราชธานีเรียกกันว่า พระธาตุหนองบัว พระธาตุหนองบัว สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ และเป็นที่ระลึกเนื่องในวาระมงคลกึ่งพุทธกาล ยี่สิบห้า ศตวรรษของพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก่อสร้างแล้วเสร็จเกือบสมบูรณ์ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี้ ได้จำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เดิมมีความกว้างด้านละหกเมตร องค์พระธาตุทั้งสี่ด้าน แกะสลักพระประจำวันเกิดและกลีบบัวประดับ ฐานล่างแกะรูปพระพุทธเจ้าปางประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ต่อมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังองค์พระบรมธาตุ และได้ทำการก่อสร้างพระธาตุองค์ใหญ่ ครอบพระธาตุองค์เล็กไว้ โดยมีฐานรูปสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ สิบเจ็ด เมตร ส่วนยอดฉัตรสี่ชั้น ลงรักปิดทองที่ยอดฉัตรเป็นรูปดอกบัวตูม ทำด้วยทองคำหนัก สามสิบเอ็ด บาท ฐานตอนล่างสุดเป็นรูปมารยกฐานไว้ ถัดขึ้นไปเป็นรูปพระสงฆ์สาวกยืนในซุ้มด้านละแปดองค์ รวม สามสิบสอง องค์ ถัดขึ้นไปเป็นภาพรูปปั้นเล่าเรื่องพระเจ้าสิบชาติ สลักเป็นช่อง หนึ่งช่องต่อเรื่อง รวมทั้งหมดสิบช่อง และเหมือนกันทั้งสี่ด้าน ขึ้นไปอีกเป็นลายรัดประคต รูปเทพนั่งบนแท่น สลับกับลายกนก ถัดขึ้นไปอีกประดับลายปูนปั้น เป็นรูปพระพุทธเจ้าปางต่างๆ สูงจนถึงยอดเจดีย์ ที่มุมฐานทั้งสี่ อยู่ด้านล่างเป็นรูปครุฑแบก เหนือขึ้นมาเป็นนาคเจ็ดเศียร ภายในองค์พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรือพระธาตุหนองบัว เป็นที่ประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งปัจจุบันได้บรรจุสถูปลงรักปิดทอง ศิลปะอินเดียแบบปาละ คือเป็นสถูปทรงสี่เหลี่ยม สลักเรื่องพระเจ้าห้าร้อยชาติ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม รอบองค์พระธาตุเป็นกำแพงแก้ว ซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงแก้ว ประดิษฐานพระเจดีย์ธาตุขนาดเล็ก อีกสี่องค์ เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยม ประดับลาย รูปเทพพนมและลายกนก ซึ่งฐานนั้นเป็นรูปเทวดาประทับนั่ง ในซุ้มภายในองค์พระธาตุ มีประตูทางเข้าสี่ด้าน สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้านหลังของพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ มีอุโบสถศาลา ซึ่งสร้างเลียนแบบรูปทรงมาจากปรินิพพานวิหาร เมืองกุสินารายณ์ ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เป็นอาคารตรีมุข คือมีหลังคายื่นออกไป หลังคารูปโค้งมน มีระเบียงพาลัยโดยรอบ ตกแต่งด้วยลวดลายวิจิตรงดงาม ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ ซึ่งเป็นพระประธานในซุ้มตรีมุข ด้านนอกของพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ มีรูปปั้นพญานาคฉัพพยาปุตตะสีรุ้ง หนึ่งในสี่ของพญานาคสี่ตระกูล ตามดำริของท่านเจ้าอาวาสที่ได้นิมิตเห็นงูใหญ่สีรุ้งมาอาศัยอยู่บริเวณวัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ ซึ่งเป็นพญานาคที่มีชื่อด้านความงดงาม และความหลากหลายของสีวรกาย ด้วยความที่พญานาคในตระกูลนี้ เป็นตระกูลที่มีความหลากหลายสีสัน และส่วนใหญ่ก็เป็นพญานาคินี หรือพญานาคเพศเมีย จึงขึ้นชื่อในเรื่องความงดงาม